ายามของทุกฝ่ายรวมทั้งกองทัพที่ต้องการให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้และไม่ให้ประชาชนส่วนรวมของประเทศได้รับความสูญเสียและเดือดร้อนไปมากกว่านี้จึงได้มีการเรียกฝ่ายขัดแย้งกลุ่มต่างๆมาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันถึงสองครั้ง จนในที่สุดไม่สามารถหาทางปรองดองได้คณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมการบริหารประเทศเพื่อให้ระบบการบริหารราชการแผ่นดินทั้งฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการได้รับการยอมรับเคารพนับถือเพื่อความชอบธรรมเป็นประโยชน์กับคนทุกพวกทุกฝ่ายให้สังคมน่าอยู่สงบเรียบร้อยและทุกอย่างต้องอยู่ในระบบยุติธรรมลดความขัดแย้งในทุกมิติพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาที่ค้างคาที่ทําให้การบริหารงานขับเคลื่อนประเทศต้องชะงักไปโดยทันทีโดยการเชิญประหลัดกระทรวงอธิบดีทุกกระทรวงผู้บริหารระดับสูงจากรัฐวิสาหกิจภาคการธนาคารภาคเอกชนมาร่วมหารือกันโดยให้ประลัดทุกกระทรวงทําหน้าที่รักษาการรัฐมนตรีมีข้าราชการประจําเป็นผู้ขับเคลื่อนงานแบ่งงานออกเป็นหกกลุ่มง,งานเพื่อบริหารราชการแผ่นดินเดินหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์ของคนในชาติ ผมจะดําเนินการกํากับดูแลติดตามสนับสนุนการทางานของทุกส่วนของผมอย่างเต็มที่ภายใต้กรอบอํานาจอะไรที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเพื่อกับเคลื่อนประเทศชาติเราให้ก้าวหน้าไปข้างหน้าโดยจะมีการกํากับดูแลเหมือนกับทหารกกับดูแลจากข้างบนลงมาข้างล่างมีการสื่อสารท้องทังข้างล่างขึ้นข้างบนรับฟังปัญหาแก้ปัญหาอย่าเอาโนโยบายไปแล้วโดยที่ไม่ดูปัญหาแล้วมันก็ดันต่อไปมันก็ไม่สำลิดไม่ได้ผลสำลิด สำเร็จแต่ไม่สำลิดนะเพราะฉะนั้นวันนี้องทําไม่ใช้คําว่าเป็นผลตาเร็จมีประฏิทธิภาพไม่ใช่ต้องมีผลตำลิดคือจับต้องได้เป็นรูปธรรมอย่งที่แล้วเจอนี่คือเรื่องข้าวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไปเรียนถึงชาวนาด,ด้วยว่าเราจะทําให้เร็วที่สุดเรื่องข้าวมันก็จะมีักมีก้อนแรกก้อนที่หนึ่งก้อนที่สองใช่ไหมตามมาเพราะมันต้องมีส่วนหนึ่งมีเงินอยู่แล้วส่วนหนึ่งต้องกู้เงินการขายข้าวนอกประเทศผมระง,งับไว้ก่อน G2G อะไรก็ไปด้วย เอาเฉพาะที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็ว่าไปตรงไหนที่มีปัญหาอยู่ในคดีศาลต้องหยุดตรงนั้นนะจีูจีในประเทศว่าไปทําให้ยุติธรรมผมให้ศาลเป็นคนตัดสินอะไรที่มีปัญหาต้องระครับก็ไปหาหนทางอื่นนะต้องทบทวนความไม่ได้ไปไล่ล่าใครเพื่อให้เกิดไม่งั้นเงินมันจะมีปัญหานะอีกเรื่องหนึ่งที่เรา จะคุยกันก็คือเรื่องต้องต้องเร่งพัฒนาเศรษฐกิจระดับล่างทําให้เงินมันมีการหมุนเวียนข้างล่างในตลาดในในระดับล่างให้มากขึ้นเงินหนึ่งส่วนหนึ่งจากข้าวที่คืนสู่ประชาชนนะเราต้องหาทางที่จะทําให้เปเงินเข้ามาในระบบมากขึ้นนะครับวันนี้เห็นประชาชนก็น่าแห้งไปหมดแล้วสิ่งสำคัญอกีกอย่างหนึ่งที่ให้ผมกอยูวัยกับพอ,อไปแล้วว่ากท่านผู้ช่วยผมไปแล้วว่า ทำไงเราจะดูแลเรื่องราคาสินค้าให้มันได้นะแล้วเรื่องให้มันเป็นอยู่แต่ข้อมูลที่แท้จริงให้มันเพียงพอให้มันชอบทำทั้งผู้บริผู้ให้ผู้ขายผู้ซื้อนะผู้ให้บริการผู้รับบริการทั้งหมดนะพลังงานเชื้อเพลิงอะไรต่างครับมาคุยกันนะ จากนั้นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้พบปะทําความเข้าใจกับคณะทูตานุทูตผู้แทนองค์การระหว่างประเทศผู้ช่วยทูตทหารทุกเหล่าทัพที่ประจําประเทศไทยทั้งหมด87คนจาก58ประเทศโดยมีระดับเอกอัครราชทูตจํานวน21คนและผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศจํานวน22คนสิ่งเหานี้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นทําให้มีสัญลักษณ์ในในทางที่ดีขึ้น เป็นสัญญาณในทางที่ดีขึ้นว่าปร,ประเทศชาติของเราพอจะมีทางก้าเดินไปข้างหน้าได้ในอนาคต This is a very positive indicator for security situation in Thailand and in turn can inform people that Thailand is moving toward the right direction in a very positive way ในทั้งหมดของการประกาศใช้กฎศึสกมีทั้งหมด16มาตราเราใช้เพียง2-3มาตราเท่านั้น เพื่อลดความขัดแย้งเพื่อป้องกันและปราบปรามกับผู้ใช้อุสงคราม under the um, martial law acts there are at least 16 um, section s we only apply two section s to deal with the current situation particularly with the military grade weapons and um, explosive device. ในส่วนของมาตรที่เหลือนั้นถึงแม้จะมีการประกาศใช้ก็ตามแต่ก็ยังมีความจำเป็นในการจะใช้ปฏิบัติ The other section that been announced even though we have announced that that uh, few more section but we haven't uh, enforce d that uh, yet เช่นในการยึดในการทำลายในการห้ามเข้าออก ขับไล่มีหลายมาตราด้วยกันซึ่งเราไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่อยากให้เหตุการณ์เปนความรักมากขึ้นแล้วไม่อยากให้ไปเข้าข่ายในเรื่องการละเมิดสิทธิผชนตามที่โลกในปัจจุบันได้เฝ้าจับตาเฝ้ามองอยู่ there are many sections in the um, martial law acts that allow us to use the violence or coercive manner, uh, measures, but we still um, exempt from using that because we try our best to avoid the uh, human rights violation, which is, of course, this is the key issue for the international community. <laughs> ของมิตรประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนั่นคือหลักการสำคัญที่สุดประการหนึ่งที่เราตัดสินใจในการใช้ในการปฏิบัติในครั้งนี้ and of course the most important um, factors uh, behind our decision making is we must take good care of the interests of our foreign friend in Thailand วันที่25พฤษภาคมพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ได้ประชุมคณะประสานงานคอสอชอทั้ง7คณะเพื่อมอบนโยบายและแนวทางในการเร่งรัดการขับเคลื่อนปัญหาที่มีความสําคัญโดยได้สั่งการให้แก้ไขปัญหาเร่งด่วนในเรื่องปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นอันดับแรก หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้าร่วมประชุมกับคณะทำงานด้านเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนการทำงานด้านเศรษฐกิจของประเทศโดยที่ประชุมได้หารือเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการได้แก่การจ่ายเงินคืนให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ2558 วันที่26พฤษภาคมพลเอกประยุจันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมด้วยรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติถแถลงภายหลังทำพิธีรับพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคอสอชอยืนยันจะใช้ความระมัดระวังในการใช้กฎหมายให้มีความชอบธรรมและเป็นธรรม พร้อมขอให้ทุกฝ่ายอย่าก,กังวลซึ่งทางคอสชอจะเน้นความชอบธรรมโปร่งใสเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนทุกคนโดยสิ่งสําคัญนับจากนี้คือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศที่ได้จัดตั้งองค์กรขึ้นมาดูแลเพื่อการปฏิรูปเดินหน้าสู่อนาคตและนําสู่ประชาธิปไตยอย่างสันติวิถีถาวรปราศจากความขัดแยง้งตรงแต่ได้กาหนดขั้นตอนในการทํางาน ไว้เป็นสองระดับด้วยกันระดับที่หนึ่งเป็นการทํางานของประลักกระทรวงและทาในานามรักษาการรัฐมนตรีแล้วโรงงานรักษาการทุกงานดังกล่าวจะต้องได้รับการรับรองจากคณะกรรมการดูแลทั้งสิ้นเรื่องใดที่เกิอนอำนาจได้ต้องส่งให้หัวหน้าปสชเป็นผู้อนุมัติ ่อเหยเป็นไปตามระเบียบงานเดิมเพราะผมทําหน้าที่รับอํานาจทั้งหมดนะครับในการบริหารราชการแผ่นดินาะนั้นก็พยายามจะไม่ลีกเลี่ยงแบบแผนเดิมที่เดยกวางไว้นะฮะตอนนี้ส่วนราการทุกส่วนก็กําลังเข้ามาประจำส่รัฐบาลเรี่ยบรอยแห่งชาติประจํา คณะประสานงานทั้งหมดที่เรามีเจ็ดคณะตามแผน,มนทางโครงสร้างวิทยาศาสตร์แล้วในเรื่องนี้อย่าก,กังวลน,นะครับก็จะมีทั้นหน่วยงานพลเรือตนตำรวจทหารเข้าประทัหน้าที่ร่วมกับตำรวนพลเรือนเพื่อให้เกิดความถูกต้องชอบธรรมและโปรง่งใสเรื่องใดที่ไม่มีผลกระทบต่อความโปรง่งใสและชอบธรรมก็จะทวบทวนว่าไม่ต้องทวบทวนก็จะเตรียมตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็จะได้ร้อการเปลีกานให้เกิด ผลสำฤทธิโดเยเดี่ยวเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทุกคนนะครับสําหรับแนวทางในการหาสิการที่สําคัญของคอร์ชชตั้งแต่ปัที่สินไปภาระสําคัญที่สุดในานนี้คือการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศเตรียมข้อกฎหมายอาจจะเป็นในเรื่องต่างๆทุกเรื่องเพื่อให้เกิดความถูกต้องในการปฏิบานในทุกมิติทั้งปัจจุบันและเตรียมการสู่อนาคต จะตั้งอคปกรณ์ขึ้นมาดูแลรับผิดชอบในเรื่องของการปฏิรูปในทุกเรื่องที่เป็นปัญหาเป็นข้อขาแย้งอยู่ละกระบวนการทางนิ้ที่บญัติเพื่อให้สามารถเดินหน้าประเทศไปถึงอนาคตได้และนําสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างสันติวิธีและหาวนดปราศจากความขัดแย้ง และการเร่งแก้ไขปัญหาของประชาชนที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติเดินหน้าเห็นเป็นผลทันทีคือการเริ่มจ่ายเงินให้ชาวนาที่ร่วมโครงการรับจำนำเข้าเปลือกฤดูการผลิตปี2556-2557ท25ในวันที่26พฤษภาคมวงเงินลดแรก40,000ล้านบาทโดยเป็นเงินจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกศซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน15วัเนเรไปใช่นี่แล้วก็จะเป็นอง ยาดคขอบคุณแา่คทีช่วยได้้ีใจคขอบคุณคนมนาดีใจมากก็ยังเล่าให้ลูกฟังว่าโอ้แม่นอยไม่หลับเลยเมื่อคืนดีใจมากที่เราจะได้เงินก็ขอบคุณมากๆที่จัดแจงให้นะก็ดีใจพูดไม่ออกอ่ะดีใจมาก thank you